รีวิวค่าพลังมิเชล Platini มาพร้อมกับสกิล Momentum Dribbling และ Visionary Pass นะทาเวตันรวม booster ที่106 แต่ว่าทำตัน 107 และทำให้ความแฝงอยู่ที่ 109 โอ้โห 109 โคตรสุดนะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องการเลี้ยงบอลครองบอลนะเลี้ยงบอลนี่คืออย่างโหดเลยนะส่งสั้นดีนะ ความเร็ว kicking power นะครับ speed ต้น balance นะในเรื่องของการทำเกมรุกนะครับเปิดบอลนะจบสกอร์ตั้งเตะปั่นโค้งนะครับความอึดเนาะก็ถือว่า 80 กว่าคือสวยเลยอะแล้วก็อากาศยานก็เรียกว่าไม่บางด้วยเทียบกับร่าง hole player ตัวเก่าให้ดูนะตัวเก่านี่ก็ meta นะร่างใหม่จะทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลครองบอลใกล้ๆกันนะแต่ว่าร่างใหม่จะจ่ายบอลดีกว่าค่อนข้างเยอะนะจบสกอร์ร่างเก่ายังคมกว่ามากนะนะไม่ใช่คมกว่ามากนะตั้งเตะปั่นโค้งอาจจะดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายนะใกล้ๆกันนะร่างใหม่ก็จะได้ speed ต้นดีกว่าอากาศยานดีกว่านะแต่ว่าร่างเก่าก็จะได้ balance ดีกว่าอึดกว่านะประมาณนี้นะค่าพลังภาพรวมอะ overall ต่างกัน 2 แต้มก็จริงแต่ว่าไส้ในผมว่าไม่ได้ห่างกันเยอะแต่ว่าภาพรวมแล้วก็ยังดูเป็นร่างใหม่อะที่ดีกว่า แต่จุดหนึ่งที่ดีกว่าชัดๆเลยคือสกิลนะร่างใหม่เป็น Momentum Dribbling กับ Vision แต่ว่าร่างเก่าเป็นแค่ Phenomenal Pass นะโอ้โหคือสกิลคือแบบดีขึ้นเป็นกองเลยอะอันนี้ผมจะลองเปรียบเทียบกับเนตเวดให้ดูนะเนตเวดนี่ก็เรียกว่าระดับ top ระดับ meta นะโหดูค่าพลังครึ่งบนเป็นไงคือ Platini นี่คือกินแบบเป็นกองอะดูดิโหค่าพลังไส้ในคือแบบ สุดจัดเลยไหมกินแบบกินขาดเลยอะแค่ดูครึ่งบนก็ชัดแล้วคือเน็ตเวทจะดีกว่าในเรื่องเกมรับนะซึ่งไม่ค่อยจำเป็นนะสภาพร่างกายเน็ตเวทจะได้ balance แข็งแกร่งกว่าอึดกว่า แต่ว่า Platini ก็จะ speed ต้นนะการกระโดดนะอากาศยานอะดีกว่านะประมาณเนี้ยนะโอ้โหเรียกว่าคือถ้าเทียบค่าพลังกันอะผมก็ให้ Platini คือแบบกินเลยอะ สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของมิเชล Platini นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไปอยู่ที่ 107 นะ booster เนี่ยจะมี 2 boost นะที่ไปได้ก็จะมี boost striker กับ boost เทคนิคผมกด boost เทคนิคก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดเรา booster แล้วนะเราต้องใช้กับ boost โค้ชด้วยเนี่ยแค่ boost โค้ชเนี่ยก็ได้หรือจะเป็น boost โค้ชยุคเก่าก็ได้นะเป็นโค้ช88 อย่างอินซากิเนี่ยเห็นไหม boost เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็ 107 นะแต่ว่า boost ที่คนนิยมสุดผมก็เชียร์เป็น boost striker แล้วกัน striker ก็ 107เทคนิคก็ 107 นะอันไหนก็ได้เลือกเอาได้เลยนะในส่วนของการปรับค่าพลังนะครับตอนนี้เห็นไหมค่าพลังแฝงหน้าต่ำนะ108นะแต่ว่าเราอยากจะให้สวยกว่านี้ใช่ไหมครับลด passing ลด dribbling ได้เหลือสัก 10 พอแล้วก็เพิ่ม shooting ไปเลยแบบเนี้ยโหจบสกอร์ปั่นโค้ง 90 นะครับ overall เนี่ย 107 เท่าเดิมแต่ว่าค่าพลังแฝงหน้าต่ำตอนนี้อยู่ที่ 109 นะผูเป็นตัวที่ค่าพลังแฝงคือแบบโคตรสุดอะอ่ะแวะมาดูสกิลของ Platini ก่อนละกันนะ Platini น่ะสกิลมี sole control ให้แล้ว double touch ให้แล้วถ้าจะเพิ่มเลี้ยงโหดๆเลยคือเพิ่ม Marseille Turn นะแล้วก็ Fighting Spirit รวมถึงพวกสกิลจ่ายบอลอื่นๆที่ยังขาดอะแค่นี้คือแบบครบเครื่องแล้วหรือจะไม่ต้องเพิ่มก็ยังครบเครื่องนะคือสกิลให้มาคือสวยมากนะสำหรับมิเชล Platini แล้วก็แพ็คนี้นะถามหลายคนถามผมว่าเปิดดีไหมพี่โอ้โหพูดอย่างนี้แล้วกันนะ Platini เนี่ยคือ meta hole player อันดับหนึ่งของเกมนะอันดับหนึ่งเลย ไม่มีใครเก่งกว่านี้ ไม่มีใครดีกว่านี้แล้วนะครับถ้าเปิดได้นี่คือโคตรคุ้มนะอันดับหนึ่งอ่ะก็เรียกว่าเก่งที่สุดอ่ะนะครับคือเปิดได้นี่คือถ้าเกิดใครที่แบบ100ทองได้900ทองได้นี่คือแบบโคตรพ่อโคตรแม่คุ้มนะหรือต่อให้เหมาแพ็คได้ Platini ก็คุ้มนะเพราะว่า meta อันดับหนึ่งอ่ะยังไงมันก็ต้องเก่งที่สุดอยู่แล้วนะครับสามารถใช้ยาวจนจบภาคนั้นแล้วก็ค่าพลังหน้าการ์ดอ่ะ107ก็จริงนะแต่เพื่อนๆลองดูไส้ในนะผมลองเทียบกับเน็ตเวทเมื่อกี้นะหรือลองเทียบกับตัวอื่นให้ดูอ่ะ คือแบบชัดเจนอะเพื่อนๆลองไปเทียบดูเองได้นะ คือ overall ของ Platini เป็นตัวหนึ่งที่แปลกนะ overall มักจะน้อยกว่าไส้ในนะ ไส้ใน Platini ประมาณเนี้ยคือจริงอะขึ้นไป108 109อะยังได้นะ คือ overall หน้าการ์ดอะมันจะน้อยกว่าไส้ในอะคือเป็นตัวดึงที่แบบค่าพลังไส้ในคือแบบโคตรสุดโคตรเซิงอะนะครับ ใครได้มาก็คุ้มผมบอกเลยว่าผมใช้ร่างเก่านี่คือแบบ ผมยกให้ยังไงก็อันดับหนึ่งร่างเนี้ยโห skill ก็โคตรดีด้วยโมเมนตัมกับ vision อะนะครับยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลย